องเขาวงมาครับลูกนี้ ยกสวยตีติดสนิทใจโอมสวยนี่ครับบอกแล้วตีติด โอมนี่ครับเต็มเหล็กโอ้สอนฟรีครับ ชี้โอ้ยถือว่า ซูชิยกมานี่ครับโอ้โหตีช็อตลูกทักไปแล้วในเฟซโอเคครับขอบคุณครับ นี่ครับชี้ตีติด ซูชิยกขึ้นมานี่ครับบอกแล้วชิเกียรติเชียร์อยู่ ชี้ นี่ครับลายตรงไว้ก่อนเนมา ชี้โอ้โหตีแกนออกเล่นใหม่เลยหน้านะครับตีเลยครับดูแล้วยกมานี่ครับตีติดด้วยชี้ ตี สวนเอา2โดน2ครับ สวัสดีครับ
บอกเขาตั้งสนาม fitting ค่าโรงอาหารละ
นี่เต็มเลยครับปื้ม
ตีติดมา
ปื้ม นั่นแหละ อุ้ยโอ้ยได้ มือตียกขึ้นมานี่ครับตีติด2แต้ม สวยนี่ครับตีติดนะครับพี่ปื้มอยู่ปอะไรป.4ครับขอตีลูกคู่เลยเหรอ
ไหนอ่ะ
ปื้มนี่ครับตีออกปื้มไปล่างมือตรงๆ สวิงแขนนี่ครับภูตีติดนะครับ ภูตีรับแต้มซ้ำมาใหม่ครับ นี่ปั้งนี่ครับตีช็อตออกเลยฝ่ายเราต้องโยนต่อครับ นี่ครับตี
ให้ทำงาน ศุกร์กับจันทร์นะ
นี่ครับตีลูกโดนได้ครับอะไรอ่ะ นี่ตีออกหมดเลยเหรอคุณชาลีรู้จักไหม ของละร้อยอ่ะ ไม่เป็นไรเอาเลยผมพูดไปอย่างนั้นแหละแต่ผมเห็นอยู่แต่ผมชอบ ลุก เฮ้ยนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว เรียนเชิญนะครับคุณไนท์ที่คลองตำรวจเลยครับ พอนหมดแล้ว
ที่มึงบอกคันกี่บาทนะ
แอมนี่ครับโอ้วันนี้มาทับ คอสนี่ครับตีติดแล้ววิ่งเข้าหาแก่นวงมา
มึงต้องไปรับ
คอสเอ้า ขอจะตัดแต้มเลยครับแล้วก็ติดด้วยนี่ครับตรงนี้ครับขอลูกจอครับ ยกมานี่ครับตีดีกว่าครับ ขอลูกนี้ตีโดนรับ2แต้ม นั่นแหละเปิดทางแล้วก็ ขอตีรับเลยเอาได้2เป็น ขอนี่ครับตีออกเลยครับ ทางฟุตซอลแล้วโอ้สุดยอดเลย ขอยกร้อยมาเอา ขอตีซ้ำเอามีช็อตครับ ขอตัดแต้มเลยเอาแกนออก
ก็ไม่สมควรทำ แต่มันเป็นเทคนิคของโค้ช
สวยผู้เปลี่ยน อันนี้แข่งคู่ครับ
อะไรถ้าไม่ซ้อมมันจะขึ้นสนิม
9โอ้โหเต็มเหล็ก9
กลัวเลยกลัวอะไรมาดี
อ๋อสวนเลยเหรอ นี่ครับสวนออกหมดเลย นีโม่อ๋อจำได้อยู่
ไปยืนห้องดนตรีไทย
โอ้สวย
ไอ้โน่บอกว่า
9ครับมาดูในสนามกันต่อครับ9วันนี้
มันรุ่นเราเหรอหนู
นี่ครับตีสกิดออก
รุ่นน้อง แต่มันยากน้อยอย่างเดียวเลยตอนนี้
ตรงนี้เปลี่ยนห่างๆ สนามดีอยู่ครับ สนามดีมากครับสนามวันที่6เนี่ย9ตีติดนะครับโอ้โหลายตรงสลับสี ตีไล่เลยครับบางทีเข้ายาก สวยเอาครับ9เอาครับมาดูในสนามครับชิตรงนี้จะช่วยหรือเปล่าครับ ยกมาบังนี่ครับ
ตีไม่ติดตีลูกเตะออก โอ้ใส่จินตนาการอย่างนั้นเนี่ย
ชิ นี่ครับ
ไม่ขาดเพื่อน เอาลูกไปเธอ
เปลี่ยน ตีติด9สวยงาม คนดูทั้ง400คนดูนะครับใครเข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเปลี่ยนครับสวยงามซื้อไก่2ข้าวเหนียว1แล้วก็ให้ฟ้าให้ฟ้าซื้อน้ำ10 บาทกติกาเข้าแล้วแต่ครับว่าจะจับไหม สวยครับผู้ บุรีครับ มาดูนี้ครับ9ยกมาตีติดสวยงามครับ3แต้ม อ๋อ นี่ครับจอดอยู่นะจอดไกลจอดใกล้น่าจะเล่นเกมต่อไปเกมนี้จบเดี๋ยวโอมลงครับแล้วก็เพิ่มแกนแตก สวย ไปเปลี่ยน รู้จักน้ำหมูไหม หมูไหนเนาะไม่รู้จักเลยครับต้นน้ำพี่เอาครับมาดูก้าวลูกนี้ โอ้โหตีช็อตออกหมดเลย
อุ้ยสาม
ได้3เลยครับ สวย เปลี่ยน ยินดีต้อนรับนะครับ ของตำรวจยินดีต้อนรับครับครั้งแรกนะครับถ้าจัดดีก็ สวย9โอ้โหลูกนี้วางดีครับยักไกลครับลูกนี้
ยังอะไรรางวัลนะ
โอ้โหภูนี่ครับตีออกครับระยะไกลอยู่นะครับไม่เต็มเด็กแต่ก็สวยงาม สวย2แต้ม6-7ครับน้องก้าวเนี่ยครับน้องก้าวเสื้อเขียวได้7ครับเปลี่ยนครับสวยงาม9มาเชียร์ซูชิแน่นอนครับ ชี้นำอยู่ครับนี่ครับตีออก
แต่ไปไหน
แต้มไปดูก่อนก็ได้แต้ม สวยงาม ผู้นี่ครับเต็มเหล็ก เอาไปปิดตึกเหรอ
เองไม่ต้องหาซื้อกระเช้าหรอกหาซื้อกระถางต้นไม้มาให้แก
<laughs>
จริง
ครับลูกนี้ครับ ออสนี่ครับเต็มเหล็กครับ
3 แต้ม 3 ชั่วโมง
สวย
ตีรับสี่ตี จะตีอันไหน
ยังไง โอ้ยได้หนึ่ง
ตีแต้มเดียว เพราะเฮียมันดึกอยู่แล้วคนเยอะ
โอ้ครับระวังโดนหัวโอเคครับ โอ้ ตีไม่สวยเลย
เอ้ยคนเจ้าดูดูออกคุยอยู่แล้ว
เปลี่ยนไหม
จับฉลาก10 โมงใช่ไหมครู เดี๋ยวเล่นไปแล้ว
ปีละครั้ง ซูชิเล่นเก่งมากใช่ครับ
เจอเด็กอยากเจออยากเปียก เรียบร้อย
กินอีกอันนี้ลองท้องลองท้อง
ถือว่ารองเท้า
สวย2 แต้ม
แก้ว
สวย3 แต้มอีกแต้มเดียวเกม
ฮะ ต่อดีจะกลับบ้าน
สวย ป้าจะกลับเหมือนกันเหรอ
มันจะไปร้าน
สวยคอส
ไม่ถึงหัว
ชิโอ้โหตีติดนี่ครับสลับสี ขอดรอป มาลูกนี้สวยงามคอส
ต้องแอบ
ชิ ลูกตัวเองโอ้ นี่เริ่มใหม่ใช่ครับเริ่มใหม่ครับตีกัน เต็มเหล็กครับครู ก้าววางมาเปลี่ยนสวยงาม แต่วันนั้นเราต้อง ช่วยกันดูนะ เนี่ยเห็นไหมสวยงามวันที่เล่นคอร์สแล้วใครก็ตาม มีทักษะการนั่งแล้ว ไม่เป็นไรยังคุมโซนอยู่ ก้าวตี ลูกตัวเองคัดเหลี่ยมด้วย สวยเปลี่ยนแน่นอนลูกนี้ พี่พูด เปิดทางออกเขาฟ้างมา นั่นแหละเห็นไหมดีไหมไอ ปู เอาเลยโซนแล้วเล่นใหม่ ครูสันติเลยครับ พิมพ์ไปได้เลยครับครูสันตินะครับชื่อ ชิโอ้โหกว่าจะเปลี่ยนลูกสุดท้าย เยี่ยมตีช็อตบนด้วยเปิดทางแล้ว <coughs> เข้ามาอย่างเดียวแล้วเขาหมดแล้วครับ ตีเอารับคะแนนผู้ ได้ไหม สวยเปลี่ยน 100%
ด้วย
ช็อตได้2เลยอ่ะ ทำฮามาเอาแค่เปลี่ยน นั่นแหละ สวย เยี่ยม ระยะนี้ประมาณกี่เมตร เอาชี้ ระยะนี้ประมาณสัก7 เมตรครึ่งไหม
กูหลุดเลย เลขอย่างเงี้ยลูกเนี่ย
ดี
บอกเลยถั่วเลยจบ
ดี มันต้องเปิดตั้งแต่ลูกแรกแล้วแบบดีฟังเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยน ดี สวยนี่ครับตีติดนะครับ นี่ครับ
ไอ้ปื้มทำดีแล้ว
เยี่ยม
อะไรของมึง มึงต้องเป็นนิ้วเนาะ อย่างเงี้ย
เอ้าชี้ ปุ๊นี่ครับตีติดสวยงาม ชี้ สวนคืนครับชี้ แล้วก็วางมาเอาผู้ตีรับสองไหม ผู้ตีติดครับสองลูกเลยครับไม้นี้เป็น2คะแนนครับ เหมือนเช่นเคยครับชี้ โอเค
บอกก็ไอโอมันไม่มา ไม่มีเพื่อนไอเปียก
อ๋อเปียกอ่ะ พี่โอมไง โอมกับโอมอ่ะ
เนมร้อมจะกลับอยู่อ่ะ
เนี่ยบอกว่าอยากเล่นสงกรานต์ โอ้โหชี้ ชี้ตั้งใจไปให้สุดหน่อยชี้ นี่ครับภูสกูแบ็กง่ายๆครับแค่ปื้มคนเดียวเหรอปื้ม แล้วก็มี รุ่นพี่อยู่ที่อยู่ป.6 ชี้อี2แต้ม ตีตัดแต้ม9 drop สวย นี่ครับ drop ดีครับ9ภูตี screw back ดีระยะดี ดีเข้าดีด้วย ตีติดครับ9
ปกติจะเยี่ยวต้องโถนะแต่นี้ต้องตรงไปห้องน้ำ
สลับสีด้วยครับลูกนี้
พวกกูก็อยู่เยอะ
ภูไหลเอาง่ายๆครับ นี่ครับไหลเอาง่ายๆครับภู
รู้นะ
9 drop มา
เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนเลยไหลลงครับ
ส่งกลับไปแก้
เท่านี้เหรอ
ภูตีติดเลยครับโอ้โหได้
งาน
ซื้อมาไปเท่าไหร่
200
9 drop
หมวยอะอย่าหมกอย่าหมก
สวยนี่ครับต้นแบบของการ drop ครับ 9
อย่างนี้ไม่มี 200พี่
ไม่หมก
ต้นแบบของการ drop ครับ
ไม่หมกบอกไม่หมด
ขั้นต่ำ2,000 ได้อะ
ภู ตีติดสวยคืนครับเอา
ไม่บอก เอ้ย
สวย drop ดีครับ ผมมาให้ครับว่าไงเนาะ9ตีติดรับ3โอ้โห แต้มกระโดดมาเป็น3-5ครับ9มาไม่โดนบ้างครับ ภู
ไปถิ่น
นี่ครับตี
ไปแข่งที่อื่นไม่อยากโชว์
เกมเท่าไหร่เกม11ครับ สวย
อ้าวไม่เล่นเกม
เล่นครับคุณไหน
คนเดียว
เออ
นี่ครับ9 ตีติดครับสวยงาม
นี่จะชวนเพื่อนพี่ไปด้วย สมุทรปราการเข้ากรุงเทพกรุงเทพนี่ยิ่งเขียวหนักกว่าเดิม
ภู ตีล่างมาแต่ไกลเลยครับเอาผลไว้ก่อนครับ
กรุงเทพพี่ไม่ได้เขียวรถเลยพี่เขียวตำรวจ
ตีแหลมใส่นะครับ 9คุมสวยครับลูกนี้เอาภู แหลมมอริสันเลย <laughs> ไม่เปลี่ยนครับ ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
แบบบริษัท
9ได้2คะแนนบวก อ้าวระยะลอยอันนี้ระยะลอยเมื่อกี้ระยะแหลม
รอยใส่แล้ว
ระยะแหลมมอริสัน ต้องลอยมาลูกนี้ถึงติดจะตีติดครับลูกนี้สวยงามครับตีติดครับนี่ครับ
ไล่กลับไปขายผลไม้แม่งเลย
สวยอ้าว
ไล่หมูไล่กลับไปขายผลไม้แม่ง
ไม่เคยโดนไล่นะขับ เล่นรอบเดียวเขาปล่อยเลย
ถ้าแก่นออกสนามเริ่มใหม่ใช่ครับนี่ครับผู้สกูแบ็ก
แชมป์
ที่ไหนครับสวยงามเก้าเอ้ยผู้ สวยนี่ครับ9 drop ดีครับ เปลี่ยน ตีไม่เปลี่ยนก็วางเปลี่ยนเอาผู้ สวยงาม9ตีเปิดทาง9ไม่เต็มเด็กเท่าไหร่ชี้มาไหมมาครับ พักอยู่9 drop สวย นี่ครับต้นแบบของการ drop ครับ ตอนแรก แข่งเต็มผู้ตี ติดนะครับให้ ทีมเขาได้แต้มถ้าแกนออกก็คือถ้าคู่ต่อสู้มีเหลือลูกอยู่ครับคือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยเหลือลูกอยู่อีกฝ่ายหนึ่งหมดเนี่ย นับเป็นแต้มครับถ้าทั้งสองคน แข่งวันไหนแข่งวันที่6ชิตีติดครับ เมษายนนะครับวันอาทิตย์ที่6เมษายนนะครับคลองตำรวจนะครับจัดโอเพ่นนะครับไปแข่งมาได้ที่4ที่ไหนครับที่ชลบุรีครับ ชี้วางเข้ามาสวยครับ นี่ครับ9ตีออกครับ ครูถูกหวยไหมยังเลยครับถ้าถูกก็จะ จัดโอเพ่นครั้งยิ่งใหญ่เลยครับเขาขอจับมือปื้มก่อนใครเลยครับ จีตีติดนะครับลูกนี้2คะแนนครับติดไปแล้วครับ น้องกลับกี่โมงก็จบเกมนี้ครับ สวยเอาจีตีรับ3ไหมที่ผมทักไปหาอ๋อโอเคครับ เอาจีตีโดนแต่มันช็อตไม่ถูกหวยขอบคุณนะครับ9โดนบ้างแล้วได้1ครับ9เป็น6เท่า เล่นทุกวันไหมทุกวันครับ9ดรอปดีครับลูกนี้สวย ชิน่าจะตีตั้งแต่ลูกแรกแล้วชิ ลูกแรกเลยอ่ะ
สามแต้ม
9โอ้ยตีติดครับ สวยชินี่ลูกแบบนี้ต้อง เกมเท่าไหร่เกม11ครับชินี่ครับตีติดครับ ง่ายๆครับ9ต้องเข้าคุมให้ได้นี่ครับ เข้าคุมง่ายๆครับเปลี่ยน ถามพี่หรือถามครูเนาะ โอ้ลูกนี้ตีติดครับ รู้จักโอมเตรียมน้องไหมครับโอมเตรียมน้องไม่รู้จักเลยครับขอบคุณคุณซิลิฟูนะครับได้ไหมครูครับจัดโอเพ่นวันที่4ได้ไหม ได้ครับแล้วแต่ครับ ครูจัดวันที่6ครับครูเปลี่ยนไม่ได้คนที่ชื่อปื้มแก่นแตกอู้ตีสวนเลยครับ โอมกทไม่รู้จักแข่งวันที่6เมษายนใช่ครับวันที่6เมษายนก็เรียนเชิญทุก
มาพรุ่งนี้วะ
ชมรมทุกสังกัดนะครับของตำรวจนะครับเยาวชนก็เล่นฟรีมีรางวัลให้9ตีติดแกนออกเล่นใหม่
แป๊บนึงเล่นกันแข่งกันอยู่
นี่ครับคอร์ส ฟ้าก็ได้สนามนุ่นเดียวรอก็ได้ลุงชาลี
ไม่เอาไม่ชอบชอบเล่นแบบนี้
ลูกนี้ลากแก่นมากิน
โอ้ยเฮ่นี่เฮ่
9ครับลูกสับครับลูกนี้9ยกมานี่ครับโอ้โหสลับดอกสลับสี ลุงชาลีให้กินน้ำเลยครับลูกนี้ครับตีลูกนี้ครับ โอ้โหใครโหดเกินเอ้า
โอ้ยแสบกว่า ไอ้
วางเปลี่ยนครับ เฟซทาง YouTube
ขอได้เป็นดาว TikTok กันดิอย่างนี้
เอาโหยตีออกครับสวยงาม
ร่างได้ใครอะ
ลูกล่างได้ครับ สวย เอา ยกโอ้แหลมมากเลยเก้า เป็น โอเพ่นคลองตำรวจได้จัดไหมจัดครับวันที่6เมษายนจัดนะครับเยาวชนอายุ16ปีเล่นฟรีมี สวย โรงเรียนครูเล่นประเภทคู่นะครับ
ชื่อทีมคลองตำรุ
โอเพน นี่ครับก้าวตีติด
สวย
ห้องตำรวจ
เปลี่ยนสีครับ
เจ๊ขายอะไร
อ๋อ ที่ว่าขายมะม่วงอะไรด้วยเหรอ
เออ
ทางโค้งเหรอ
เออ
สวยสีเนี่ยเห็นไหม ออสโอ้ยลูกนี้ได้สองเลยครับ
โอ้ ยพระเอกมันตีได้เลยแก๊กหลอก
ลูกนี้ครับ อ้าวยก มาสวยเปลี่ยนโอ้โหวางมาเหนือเมฆครับ ลูกยากนะครับเพราะว่ามันมีลูกใกล้กันครับ ฮอตโอ้โหบอกแล้วลูกตัวเองครับเพราะเป็นลูกยาก
สวย นิดเดียวเอง
เอาอย่าตีลูกคู่บนนะครับ ยกมา คู่ตัวเองผิด
3 3 4 2
นี้ยกมาสวยครับตีติดโอ้โห9-3ครับ
สวย
คะแนนเลยครับ
เพราะรอบสอง
9สวยกว่านี่ครับ9 drop ดีครับ drop ดีตีดีที่สุดครับ ในคนคนเดียว ปู ตีสลับดอก
สองสอง
เล่นฟรีมีรางวัลให้ครับ
ตีอ่ะ ไอ้นี่สวยฟ้า
ฮอตสวยครับเอามาดูครับ ที่ไม่จำเป็นต้องตรงลูกก็ได้ เช้าเฉียงหาแก่น นี่ครับลายตรง
เออ
เท้าเราเฉียงไปหาแก่น
ลูกแรก
ฮอต
เล็งเรดาร์
เลยไหม
สวย
ชี้โอ
สวย้สวย
ยนะครับตี3โดน2โอเคครับตีติดด้วยครับตีห่างๆ อ๋อตีอย่างเดียวเหรอ โอ้ยตีติดครับลูกนี้สลับดอก
สอง
อายุ16 ปีครับ อายุไม่เกิน16 ปีเนาะ ถ้า17 ปีก็ไปเล่นของประชานะครับทีมคู่มาได้นะครับมาได้ครับ ภูตีไล่ออกสวยงามครับ2โดน2ครับ ก็100 กว่าทีมได้ครับเล่นพร้อมกันได้ครับ100 กว่าทีม โอ้โหก้าววางดีครับเอาภูลูกสุดท้ายครับครับลูกนี้ครับ
เปลี่ยน
ใครได้8ทีมซูชินะครับนี่ครับวางดีครับ ซูชิกับ9ครับช่วยกันได้
เล่นเกมเดียวเห็นแล้วคนนี้
เปลี่ยน ซูชิครับ9โอ้ยลูกนี้โอ้โหตีม้วนเข้าหาแก่นครับ ตีลูกล่างช็อตบนอ่ะ นี่ครับโอ้โหสกรูแบ็กถอยตีตัดแต้มครับเอาจริงครับไม่มีรอกันนะ
ขอ
เอา
เอ
เล็งลูกนึงลูกท้ายตีไฟน่าจะช็อต
ใช่อย่างนี้ดาบหายไป
ใครไปแอบ
สวย น่ะ
ได้ลูกสุดท้ายชี้ นี่ครับตีติดครับแต้มไม้นี้
หน้าสอง
สิบสะอื้นหรือเปล่าครับรอดูได้ครับ
สวย
นี่ครับตีไล่ได้เลยครับเพราะว่าเราเหลือ ฮอต ยกมาลูกนี้คุมดีฮอต
ขอดีเอากระเป๋าออกไป
ขอให้เป็นกีฬาครับ
เกียรติพงศ์บีดี3เนี่ย
ชินี่ครับตีติด
สวยสวย เอาโดนอย่างเดียวลูกเชฟอย่างเดียว
รับ2 แต้ม
ตีฉลาด
โดนอย่างเดียวได้แต้ม
ฮอตออก
ไม่ออกเชือกเปลี่ยนอยู่
ไม่ออกครับ ตีช่วยครับมือตีครับ9ยกมานี่ครับตีติดครับโอ้โหติดในสนามไม่ลังเลครับสอนวิธีเข้าแบบดีหน่อยได้ครับ อุ้ยลูกนี้วางดีครับภู สู้ๆนะครับ ซ้อมบ่อยๆอย่าขาดซ้อมแล้วกัน9นี่ครับสกูแบ็กฉีกไป3 เมตร โอ้โห
หม่อมเหยิน
ภูลูกนี้หลุดนะครับภู เอ้าไม่หลุดเชือกช่วยครับ
ไม่หลุดไม่หลุด
ชิลูกนี้สกิดเปลี่ยนโอ้โห
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ภู จะตีหลายคนเรียกร้องมาดูในแอปดำก่อนเนาะ นานๆมาไลฟ์
เริ่มยัง
ฟีฟ่านี่ครับเป็นมือวางให้ปื้มกันแต่ครับเสื้อขาวครับ ถึงวันไหนครับระยอง นี่ครับสกูแบ็ก1 เมตรครับภู
โอ้นี่ไงมีตรงนี้ผมยืมรถซื้อของอ่ะ
ลูกนี้เอา เสียกี่แต้มน่ะ นี่ครับปื้มแกนแต่ครับ เสื้อ ปื้มยกมา เอาตีเปิดทางโอเค อย่างน้อยฮับดอกเบา นั่นแหละ สวย 3 2 แต้มครับ
สองสอง
2-0 หมายแรกครับ ลายเล่นเขาเรียกว่าบ่อน้ำมันครับบางคนอาจจะถนัดฝั่งนี้ บางคนอาจจะไม่ถนัดเส้นเนาะมันอร่อยเนาะถึงจะเล่นได้ นี่ครับภูตีติดสลับดอกนะครับ ปื้มสุด ปื้มยกมา ไม่ถึงปื้มซ้ำมากลับครับปื้ม ยกมานี่ครับปื้มแกนแตกตีแกนออกเลยเล่นใหม่ครับ ลุงชาลีเอาต่อเอา2ครับฉลาดครับปื้มตัดแต้มหน่อย ปื้มนี่ครับซ้ำเปลี่ยนด้วยครับตีติดโอ้โหปื้มครับลูกนี้ โอ้ยปื้มตีติดครับ
ทำไมมันเขียนหลงวะ
เรียนโรงเรียนไหนครับเดี๋ยวรอดูก่อนครับ ฟ้านี่ครับตีติดโอ้ฟ้าก็ไม่ธรรมดาครับมือวาง นี่ครับวางดีครับมือตีครับฟีฟ่าทั้งวางทั้งตีได้ครับลูกเมื่อกี้
เอาไซส์ตลอดเวลา
ผู้ตั้งท่ายกมาตีสลับดอกครับตีติด
หน้าตา
ปื้มนี่ครับตีออกเหมือนกันครับแต่ลูกปื้มยังไม่ออก ลุงชาลีวางเข้ามาสวยปื้มมาของเราครับปื้ม ยกมาเอ้าตีแกนออกปื้มจะตีแกนออกตลอดครับเพราะว่าฉายาปื้มแกนแตกครับ เอ้าเปลี่ยนปื้มเจเนมไปแข่งเลยที่โอเพ่นที่โคราชปื้มนี่ครับตีติดออกครับง่ายๆครับปื้ม ปูไหลมาง่ายๆหลุดครับลูกนี้ คู่ลุงชาลีครับอีลิกทำไงครับ ปื้มยกมา ลายตรงตีติดด้วยครับ2แต้ม โอ้ ยก หาบดรอปมาลูกนี้เข้าเปลี่ยนด้วยครับปื้มมา ทั้งวิชาการและกีฬานี่ครับปื้ม โอ้โหตีติดนะครับ แต่ อูครับรู้จักท็อปไหมท็อปไหนนอก เอาวางเปลี่ยนครับ ใครมาบ้างก็มาหลายคนอยู่ครับวันนี้ครับปื้มวันนี้ ยกมาตีติดนะครับ ปื้มตี
ซ้อมกับเบสครับ
ซ้อมกันที่เบสใช่ไหม
แล้วก็ไป แต่ตอนนี้น่าจะ
ซ้อมเบสใครซ้อมกลองอ่ะ
ตอนนี้เสียงซอน่าจะอยู่ของ
มาแล้วน้องแอลมาเชียร์ซูชิใช่ไหม เป็นจบไปแล้ว ลุงชาลีเปลี่ยนไหมอุ้ยเปลี่ยนเฉย โอ้โหระยะ10
แต่ก็มีเสียงหนึ่ง
ลูกนี้ โอ้โห
เฮ้ย
โดนด้วยครับโอ้โห
เฮ้ย
เปลี่ยน